สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของลีน่าจังนะเนี่ยที่ออกมาจวกประยุทธ์ไม่หยุดหย่อนเลยแล้วถามจวกเรื่องอะไรจ๊ะจวกเรื่องในการขายผืนดินให้ต่างประเทศอะไรนั้นแล้วก็ได้มีการออกมาอย่างงู้นอย่างนี้นะเนี่ยบอกว่าฉันยังไม่มีพื้นที่สักไร่เลยแล้วเนี่ยจะให้ชาวต่างชาติเข้ามาได้อย่างไรแล้วก็พร้อมกันนั้นในคลิปก็ซัดสลิมไม่หยุดยั้งนะเนี่ยไม่ทราบว่าไปมุดอยู่ที่ไหนครับท่านไอเราก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่งผลให้ตอนนี้ลีน่าจังนั้นสนั่นลั่นทุ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นที่น่าสังเกตอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวพอไปโอเค Google ตามที่ประยุทธ์เคยบอกให้เข้ากันบ้างนั้นกลับไม่เจอลีน่าจังเลยนะเนี่ยข่าวสำหรับเรื่องที่ออกมาซัดประยุทธ์นี้แล้วมีข่าวอะไรจ้ามีข่าวว่าไม่พลาดเว้ยเฮ้ยนักร้องหิวแสงมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับท่านโดยสนธิยาสวัสดีร้องปอทเอาผิดลีน่าจังไลฟ์สดด่าประยุทธ์ขายชาติอะไรทำนองนี้ก็ไม่น่าจับตามองเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมสำหรับนักร้องคนนี้มันก็ยื่นร้องมั่วๆบ้าๆบอๆคอแตกไปหมดหรือเปล่านั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆตอนนี้รู้แล้วครับท่านถามว่ารู้อะไรจ้าน้องหนูตอนนี้เว้ยเฮ้ยมีประชาชนทั้งหลายแหล่นั้นออกมาถามเว้ยเฮ้ยเทพโพงามหายไปไหนนะเนี่ยหลังจากที่รัฐบาลมีนโยบายสุดแสนบรรเจิดครับท่านให้เช่าครองที่ดินอะไรทำนองนี้นะเนี่ยบางคนก็ใช้คำหนักไปกว่านี้นะครับไม่ใช่ใช้คำว่าขายผืนดินให้ต่างชาติขายแผ่นดินให้ต่างชาติแต่อย่างใดแล้วถามเขาใช้อะไรเขาบอกว่าขายชาติอะไรทำนองนี้ผมก็อยากจะให้ปองดองกันไว้นะเหมือนกันเดี๋ยวจะโดนในพวกนักร้องหิวแสงไปร้องอีกหรือไม่ไม่อาจแน่ใจแต่เรื่องนี้เราต้องช่วยกันพูดช่วยกันกระทุ้งนะครับท่านผู้ชมบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับใครบางคนหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีแต่ตอนนี้ชาวเน็ตเดือดไม่หยุดหย่อนเว้ยเฮ้ยถามหาเทพโพงามเนี่ยหายหัวไปไหนแล้วปมครม.ขายแผ่นดินให้ต่างชาติอะไรทำนองนี้เห็นเทพเงียบก็เลยคิดถึงเทพนะครับท่านผู้ชมเทพโพงามปรากฏหัวกระบาลออกมาหน่อยเว้ยเฮ้ยโดยได้ทำการกล่าวถึงเล็กน้อยถึงปานกลางถ้านโยบายนี้มาจากปากของชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นตอนนี้ก็คงจะออกมาเผยปากอ้ากว้างแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตั้งโต๊ะขายขนมเปี๊ยะด้วยซึ่งผมก็อยากอุดหนุนขนมเปี๊ยะป่าเทพอย่างเหลือเกินแล้วก็ลงไปขอเงินแม่แม่จ๋าถามทำไม จะซื้อขนมเปี๊ยะป่าเทพได้ไหมแม่บอกชะลอไว้ก่อนนะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยต้องทำการขายปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบครับท่านเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรโดยป่าเทพนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดครับท่านถามเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องประกอบธุรกิจอย่างไรนั้นให้เจ๊งนะครับทำนองนี้นะเนี่ยก็ได้มีชาวเน็ตไปขุด13ธุรกิจที่ป่าเทพทำมานั้นโอ้ยแต่ละธุรกิจนี้ดีทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าน่าเสียดายไปหน่อยถามเสียดายอะไรวะเสียดายที่เจ๊งบ่อยไปหน่อยเท่านั้นเองครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีเดี๋ยวจะเอามาแถลงให้ฟังส่วนตอนนี้หมอเหรียญทองงานเข้าเว้ยเฮ้ยตัดพ้อเนี่ยชีวิตบ้าชะมัดหมอเหรียญทองโดนข้อหาจ้างวานร่วมกันลักทรัพย์ครับท่านก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยโดยเหรียญทองครับท่านได้บอกว่าชีวิตผมนี่มันบ้าชะมัดเลยนะครับประกาศให้ทราบกันทั่วกันไปเลยว่าผมร่ำรวยมาจากการลักทรัพย์ลุร้านค้าลุกล้ำทางเท้าอะไรทำนองนี้ ก็มาจากนายเหรียญทองแน่นหนานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยพร้อมกันนี้นะเนี่ยได้ออกมาแฉถามแฉเรื่องอะไรบอกว่าได้มีขบวนการบางกลุ่มนะเนี่ยเป็นกลุ่มลึกลับจ้องจะเอาผมติดคุกให้ได้อะไรทำนองนี้ว่าไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะก็แต่ที่แน่ๆตอนนี้คารากาซังไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยหลังจากเทพโพงามนั้นเป็นดาวตลกนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นติดดอยหรือเปล่านั้นตามบิตคอยหรือไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นยังไงจ้าโอ้หลังจากที่โน้ตอุดมทำเดี่ยว13นั่นเนี่ยออกมาซัดอย่างนั้นออกมาซัดอย่างนี้บอกเนี่ยโน้ตอุดมเนี่ยไปลอกมุกต่างประชาติมาหรือว่าต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เทพโพงามก็ยกตนว่าเฮ้ยบอกว่ามุกที่โน้ตใช้นะเนี่ยเราเคยใช้มาหมดแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้พูดเรานะเขาบอกว่ากูเคยใช้มาก่อนมึงแล้วอะไรทำนองนี้เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าเทพโพงามไปลอกมุกต่างประเทศด้วยหรือไม่ไม่อาจแน่ใจแต่ว่าโน้ตอุดมออกมานั้นเป็นการพูดแบบอันนั้นเชิงสร้างสรรค์นะครับท่านผู้ชมต้องใช้หลักสมองอย่างเหลือเฟือกันเลยทีเดียวครับท่านที่จะตึงคนให้ฟังได้เป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงนี้ส่วนเทพโพงามเป็นอย่างไรเป็นอันเตอร์ยุคตกค้างมาจากปี 50 60 หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็ได้ทำการถามหาเทพโพงามเว้ยเฮ้ยคิดเห็นอย่างไรบ้างเนี่ยหลังจากที่ครม.มีมติออกมาเรื่องอะไรว่าขายแผ่นดินให้ต่างชาตินะครับโดยเนี่ยเทพเดือดเว้ยเฮ้ยไลฟ์สดสวดยับโน้ตอุดมปมเดี่ยว13ซัดไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอะไรทำนองนี้แล้วก็ซัดอีกว่าถามทุกวันนี้อยู่ได้เพราะใครโดยถ้าเกิดให้ผมตอบนี้ผมก็ต้องตอบว่าทุกวันนี้ก็อยู่ได้เพราะตัวเราเองนะครับถ้าเกิดพึ่งประยุทธ์นี้โอ้โหแค่ใส่อะไรวะแป๊กแป๊กนะครับท่านผู้ชมของเสื้อชูชีพนั้นมันยังกัดผิดด้านเลยก็เป็นสิ่งที่ดีครับท่าน 84,000 เซลล์นั้นมีอยู่จริงหรือเปล่านั้นต้องติดตามอีกทีแล้วยังไงกันอีกวะเนี่ยเทพปรากฏตัวด่วนเว้ยเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยได้มีการถามหาถึง3คนประกอบด้วยดร.เสรีวงษ์มณฑาครับท่านนัก วิชาการตลาด 40-50 ปีอะไรทำนองนี้แล้วก็สุเทพเทือกสุบรรณนะเนี่ยบอกว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเห็นด้วยหรือไม่ก็ยังไม่ได้ออกมาปรากฏตัวนะครับไม่รู้ว่าจะออกมาตอนไหนแต่เดี๋ยวก่อนที่แน่ๆตอนนี้ปรากฏตัวได้เลยครับท่านอันนี้คือลูกหยีดิสซิตลูกหยีครับท่านอันนี้เป็นลูกหยีเกรดอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมไม่ได้ปีนป่ายต้นไม้ขึ้นไปเก็บลูกหยีแต่อย่างใดแต่เอามากินแล้วอร่อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็เลยเอามาขายครับท่านโดยขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทควบคู่ขนานมากับปลาเกล็ดขาวอบกรอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชมก็สั่งกันเข้ามาได้ลูกพรุนนั้นก็มีพร้อมก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่สั่งมาอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านต้องขออภัยด้วยยังไม่มีบริการเก็บปลายทางเพราะว่าตอนนี้มีปัญหากับเรื่องเก็บปลายทางอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับนายสมศักดิ์แห่งพรรคพลังประชารัฐหลังจากที่มีกระแสข่าวหนาหูไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมปมเงินบริจาคนั่นเนี่ยจากผับดังครับท่าน โดยผับที่วิบวับวิบวับที่โดนจับไปเมื่อวัน2วันก่อนนั้นพลังประชารัฐเว้ยเฮ้ยยอมรับเนี่ยรับเงิน3ล้านบาทจากเจ้าของผับค้าจุดๆนะครับท่านผู้ชมไอ้จุดๆนั้นก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะเนี่ยไปคิดกันเอาเองแล้วก็อ้างเขาชอบนโยบายเว้ยเฮ้ยด้านชูวิทย์กมลวิสิทธิ์แฉผับนายทุนจีนเนี่ยมั่วจุดๆจงขึ้นไม่หยุดยั้งจ่ายตำรวจเพียบหรือไม่ต้องเติมหรือไม่ด้วยส่วนประยุทธ์เป็นอย่างไรจ๊ะเหมือนสอบนักการเมืองรับเงินบ่อนอะไรประมาณนี้ตามชูวิทย์แฉหรือไม่อันนี้ก็ต้องเอาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเพราะอันนี้เอามาจากสวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์ผ่านไปชั่วโมงเดียวอะไรกันว่าเนี่ยยอดดูแตะจะแสนแล้วนะครับท่านส่วนในของเราล่ะโอ้โหวันหนึ่งได้แสนนี้ก็ถือว่าบุญโขแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองว่านายสมศักดิ์เทพสุทินนี้ทิ้งบอมหรือเปล่าเอาแล้วไงสมศักดิ์ยอมรับเจ้าของผับรับชาวจีนบริจาค3ล้านให้พลังประชารัฐครับท่านด้านพี่ศรีสุวรรณมาแล้วเว้ยวันนี้ผู้มีแสงในตัวก็รู้สึกว่าจะไปทำการยื่นนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ายื่นสร้างภาพหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจในปมที่ให้สอบสวนนะเนี่ยว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นรับเงินจากชาวต่างประชาติต่างประเทศจริงหรือไม่โดยถ้าเกิดสมมติคนที่บริจาคเงินนั้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติไม่ได้มีสัญชาติไทยนี้อาจจะไปถึงขั้นยุบพรรคได้กันเลยทีเดียวแต่เรื่องนี้ชาวเน็ตก็มองกันเหมือนกับว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ถามเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดอะไรที่เกี่ยวกับพลังประชารัฐนั้นมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าในเรื่องนี้หรือไม่ก็ต้องติดตามอีกทีแต่ตอนนี้มาที่พรรคประชาธิปัตย์กันอีกสักนิดนึงยังจำกันได้ไหมสำหรับโฆษกสามสีครับท่านอันนี้ก็ต้องถามคนที่อายุประมาณ50ขึ้นนะครับท่านผู้ชมมีเรื่องอะไรจ้าน้องหนูไปอีกคนนึงแล้วเว้ยเฮ้ยนายไตรรงค์สุวรรณคีรีเนี่ยทิ้งพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ขอไปสนับสนุนพรรคใหม่ๆกว่าประชาธิปัตย์โอ้โหอะไรกันอีกวะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปพรรคไหนโดยตอนนี้สันนิษฐานกันว่าออกจากพรรคไปได้สักก็ดีใช่ไหมวะอ๋อไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยโดยถ้าเกิดสมมติได้มาดามเดียมาเนี่ยแล้วก็นายคนนี้ไตรรงค์สุวรรณคีรีอดีตรองนายกนั้นเมื่อปี5152ที่อภิสิทธิ์มาไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นรองนายกด้วยนะครับท่านก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกว่าผมขอมีลมหายใจเป็นของตัวเองใส่เสื้อสีฟ้าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็36ปีกับพรรคประชาธิปัตย์ครับท่านก็ออกไปได้ซะก็ดีนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นต้องไปถามคนในพรรคเองก็ไม่น่าจับตามองเท่าไหร่ประชาชนบางส่วนก็บอกนะเนี่ยเฮ้ยนายไตรรงค์เคยออกมาบอกเนี่ยบอกว่าทหารยุ่งการเมืองนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดตรงไหนอะไรทำนองนี้ผมก็เห็นด้วยถ้าเกิดเป็นแบบบิ๊กจิ๋วหรือว่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับท่านผู้ชมลาออกแล้วก็มาลงการเมืองจนได้เป็นถึงนายกรัฐมนตรีนั้นแต่ต่างจากไอ้พวกยึดอำนาจรัฐประหารอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวก็เลยติดบีข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านส่วนเทพโพงามเว้ยเฮ้ยอย่ามัวแต่ขายขนมเปี๊ยะเนี่ยตอนนี้ชาวเน็ตคิดถึงเก่งอย่างงุ้นเก่งอย่างนี้วันๆเอาแต่วิ่งเอาแต่เต้นอยู่นั่นแหละไม่เห็นทำงานทำการอะไรเลยก็ไม่รู้ว่าอะไรไป ยัดปากมันนะครับท่านผู้ชมบอกมาภาพไม่หยุดยั้งพอตอนนี้ป่าเทพเงียบไปเนี่ยชาวเน็ตคิดถึงเฮ้ยบอกอย่าหายหัวสิเว้ยโผล่หัวกระบาลมาหน่อยก็เดี๋ยวติดตามอีกทีส่วนตอนนี้มาเรื่องเหรียญทองสักเล็กน้อยถึงปานกลางหมอเหรียญทองรับมีขบวนการจ้องเอาไปติดคุกไว้เฮ้ยลั่นกลับไม่กลัวมั่นใจทำความดีเพื่อส่วนรวมหลังจากที่หมอเหรียญทองโดนคดีอะไรวะเนี่ยอันนี้ไทยโพสต์ส่งเข้าประกวดเลยครับท่านโดยหมอเหรียญทองโดนข้อหาจ้างวานร่วมกันลักทรัพย์อะไรทำนองนี้โดยชีวิตผมเนี่ยมันบัดซบมากเลยอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมบ้าชะมัดเลยประกาศให้ทราบกันทั่วกันเลยนะว่าผมร่ำรวยมาจากการลักทรัพย์ร้านค้าลุกล้ำทางเท้าโดยหมอเหรียญทองนี้โดนข้อหาโพสต์เฟซบุ๊กว่าสน.ทุ่งสองห้องออกหมายเรียกถึงผมในข้อหา ผู้ใช้จ้างวานให้ผู้อื่นทำความผิดร่วมกันลักทรัพย์ร้านครัวคุณปอที่ลุกล้ำทางเท้าริมซอยถนนแจ้งวัฒนะ 14 ทั้งนี้สน.ทุ่งสองห้องจะส่งตัวผมให้แก่อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 4 ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 65 เวลา 10 โมงเช้าทำนองนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดหย่อนส่วนตอนนี้ตามหาสลิมหายกันอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากเทพโพงามนั้นก็ยังหายไปอยู่นะเนี่ยออกมาพูดทุกวี่ทุกวันเลยเว้ยเฮ้ยทุกเสาร์อาทิตย์หรือไม่ไม่แน่ใจไอ้ชาวเน็ตก็งงไอ้เราก็งงด้วยขนมเปี๊ยะวางเต็มเลยขนมเปี๊ยะวางเต็มเลยแล้วมันยังไงจ๊ะ ก็ไม่เห็นขายขนมเปี๊ยะว่าเฮ้ยเห็นแต่คุยเรื่องการเมืองอย่างงู้นเรื่องการเมืองอย่างนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะเนี่ยโดยป๋าเทพเคยบอกว่าเนี่ยกูทำธุรกิจเจ๊งอ๋อกัดลิ้นเลยเว้ยเทพโพงามเถื่อนเปล่าวะเนี่ย บอกว่าเนี่ยฉันทำธุรกิจเจ๊งมาทีนึงแล้วเพราะว่ามีการสร้างถนนหรือไม่สร้างถนนไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมบอกว่าถนนเนี่ยรถสวนกันไม่ได้ไม่ใช่รถไปซื้อเงาะซื้ออะไรจากสวนแล้วมันสวนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมป๋าเทพบอกว่าสาเหตุที่เจ๊งนี่ก็เพราะว่าถนนหนทางนี้รถไม่อาจจะสวนกันได้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านก็ยังคง เอาอันนี้ไม่พลาดครับท่านโดยมาแล้วเว้ยเฮ้ยหมอจากที่ประกาศตัวพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นแต่ว่าต้องได้25เสียงก่อนนะเนี่ยถึงจะเสนอชื่อได้ไอ้ชาวเน็ตบางคนนะเนี่ยผมก็เหลือเกินจริงๆเลยผมอยากจะเดินเข้าไปถามว่าทำไมคิดแบบนั้นถามคิดเรื่องอะไรจ้าหนูโดยได้บอกว่าเอ้ยเลือกตั้งเข้าสภาให้ได้ก่อนครับท่านถามเพราะอะไรหลังจากที่รอบก่อนนั้นลงเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็แพ้อีกครับท่านไม่มีคนเลือกแล้วยังไงจ้าหนูแล้วก็ย้ายไปอยู่พรรคของนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมเป็น CEO เป็นตำแหน่งใหม่หรือไม่นั้นก็น่าติดตามแล้วสุดท้ายไปกันไม่รอดครับท่านมาตั้งพรรคไทยภักดีแต่ก่อนจะเป็นไทยภักดีนี้ก็มีโคชโยธีนะเนี่ยมีอูแวนโก้ไว้เฮ้ยแล้วตอนนี้หายไปไหนหมดไม่รู้เหมือนกันครับท่านแต่ที่แน่ๆนั้นขอ2กระทรวงถามกระทรวงไหนโอ้โหกระทรวงไสยศาสตร์เหรอไม่ใช่2กระทรวงที่ว่านี้คือกระทรวงเกษตรครับท่านกับกระทรวงพลังงานไม่รู้ว่ากระทรวงเกษตรนี้จะไปทำไร่ทำนาหรือเปล่านั้นช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็เนี่ยชาวยโสธรครับท่านลุงผูกแขนหมอวรงค์อวยพรให้ได้เป็นนายกสมาคมไม่ใช่โอ้ยตายแล้วชาวยโสธรอวยพรให้นายวรงค์เนี่ยได้เป็นนายกครับท่าน แล้วก็อวยพรด้วยเว้ยเฮ้ยหมอวรงค์ขอให้สมพรปากสักทีเถิดนะเนี่ยถามเรื่องเป็นนายกใช่ไหมเอาเข้าสภาให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากันครับท่านก็ต้อง let it be ข้ามผ่านไปก่อนส่วนตอนนี้มันมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยสำหรับนายเสรีวงษ์มณฑาแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ออกมาขึ้นนะเนี่ยเรื่องที่ปมครม.จะขายแผ่นดินอะไรทำนองนี้หรือไม่โดยนายเสรีหึ่มอีกแล้วไม่เอาพฤติกรรม9อย่างอะไรของมันวะเนี่ย ยกย่องนับถือคนเลวเพื่อลาภยศตนเองไม่เอายอมพายเรือให้โจรนั่งแล้วก็ไอ้นั้นตามเจ้าของคอกสั่งไม่เอาเฮ้ยตัวมันเองเปล่าวะอ๋อไม่น่าจะเกี่ยวกับใครมึงสร้างวาทกรรมบิดเบือนโกหกประชาชนจุดๆไม่เอาครอบงำเยาวชนด้วยการบิดเบือนประวัติศาสตร์ไม่เอายกตนข่มท่านเก่งคนเดียวแซะทุกเรื่อง 87,000 เซลล์ไม่ใช่โอ้ย 84,000 อ๋อไม่มียกตนข่มท่านเก่งคนเดียวแซะทุกเรื่อง ด่าทุกอย่างตีอย่างเดียวไม่เอาอะไรประมาณนี้โอ้อย่าไม่อ่านต่อเลยนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าชีวิตผมนั้นจะไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ครับท่านหลังจากเห็นข่าวนี้นั้นแล้วทำอย่างไร Let it be ข้ามผ่านมันไปแต่ว่าต้องข้ามผ่านอย่างระวังครับท่านเดี๋ยวถ้าเกิดข้ามผ่านไม่ระวังแล้วนี้จะไม่มีมือถือไว้ใช้อ่านอีกนะครับท่านผู้ชมโดยการจัดรายการของผมนี้มันไม่มีสคริปต์ครับท่านไอเราก็พูดตามข่าวที่เห็นโดยการเปิดไว้อ่านเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็มาแถลงเรียนข่าวต่อครับท่านก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่หลั่งไหลกันเข้ามารับชมส่วนประชาธิปัตย์ยังเสียดายไตรรงค์สุวรรณคีรีอะไรกันวะเนี่ยโดยอายุก็87แล้วมึงครับท่านสำหรับไอโฆษกสามสีนี้หลังออกจากประชาธิปัตย์ไปเผยบิ๊กกรบอะไรเนี่ยทาบทามกุนซือกักจับมือเพื่อไทยตั้งรัฐบาลหน้าสำหรับประชาธิปัตย์โอ้โหไม่ต้องกักจับมือหรอกเว้ยเฮ้ย เพื่อไทยเขาไม่ร่วมแน่นอนกับประชาธิปัตย์นี้โดยถ้าเกิดสมมติร่วมกับพรรคอื่นนั้นยังพอเป็นไปได้นะเนี่ยแต่กับประชาธิปัตย์ล่ะไปเลือกตั้งให้ชนะก่อนดีกว่าเว้ยเฮ้ยให้คะแนนนั้นมากกว่า50เก้าอี้ก่อนจะดีกว่าก็น่าจะจริงนะครับท่านผู้ชมก็มาตามนัดกันเลยทีเดียวแต่ว่าไม่ใช่มาตามตัวผมครับท่านแต่อันนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากที่หมัดคุกขวาตรงบรรจงลงใบหน้าศรีสุวรรณจันทร์อะไรสักอย่างอ้อจันยาเมื่อกี้ลืมนามสกุล หลังจากโดนลุงศักดิ์ครับท่านศึกแหกศักดิ์และศรีหมัดขวาตรงนะครับท่านผู้ชมฮุกใบจงลงใบหน้าของศรีสุวรรณนี้วันนี้เขาโผล่มาอีกแล้วโดยพี่ศรีเว้ยเฮ้ยศรีหอกมาแล้วเว้ยเฮ้ยยื่นสอบการเงินบริจาคพ่วงสัญญาณนายทุนผับจีนถ้าผิดถึงขั้นยุบพรรคพลังประชารัฐอันนี้ก็อ่านไปแค่เป็นประโยคบอกเล่าพอนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าประชาชนทั้งหลายนั้นก็คงจะรู้อยู่แล้วถามรู้เรื่องอะไรจ๊ะบอกว่าเนี่ยเรื่องที่ว่ายังไงก็ไม่มีทางยุบได้หรอกอะไรทำนองนี้ก็ไม่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้หลังจากที่ลีน่าจังเดือดนั่นเนี่ยเมื่อวานผมเข้าไปฟังผมเดือดแทนเลยถามเดือดแทนใครเดือดแทนประยุทธ์ไว้เฮ้ยได้ซัดประยุทธ์ไม่หยุดยั้งแล้วก็เนี่ยพวกสลิ่มจะยอมได้เหรอเนี่ยจะขายชาติกินแล้วนะเนี่ยอะไรทำนองนี้แล้วก็พร้อมกันนั้นลีน่าจังได้เอ่ยว่าแบบนี้ต้องประท้วงแล้วต้องบุกทำเนียบแล้วอะไรทำนองนี้หรือไม่ต้องเติมหรือไม่ด้วยก็ส่งผลให้นายสนธิยาครับท่านสนธิยาสวัสดีนักร้องหิวแสงหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจ หลังจากเมื่อปีก่อน2 ปีก่อนจำไม่ได้แล้วว่ากี่ปีที่แล้วได้ไปออกรายการโหนกระแสครับท่านตอนนั้นถ้าเกิดจำไม่ผิดนั้นรู้สึกว่าจะเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการของนายศิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมหรือว่าศิระทะลุเมนนั่นเองครับท่านวิ่งเร็วยิ่งกว่ายูเซนโบครับท่านในการวิ่งหนีม็อบนั้นแล้วตอนนี้ก็ออกมาร้องอีกแล้วนะเนี่ยให้ปอท.ตรวจสอบลีน่าจังปมไร้ด่าประยุทธ์ครับท่านโดยเนี่ยเรียกสอบอะไรเนี่ยแล้วก็ออกกฎหมายให้ต่างชาติถือครองที่ดิน1 ไร่นาน99 ปีอะไรนี้ซึ่งไม่เป็นความจริงอันนี้บอกไปแล้วนะเนี่ยแต่หนุ่มกรรชัยงงเว้ยเฮ้ยหลังจากสนธยามานะเนี่ยแล้วก็ได้มีการโฟนอินไปหาสื่อหนึ่งนะครับท่านผู้ชมได้ทำการบอกว่าไปออกรายการหนึ่งมาไม่ได้ค่าน้ำมันว่ะแล้วมันยังไงหนุ่มกรรชัยก็เลยรีบโอนให้นะครับแล้วก็ได้ให้เหตุผลว่าสาเหตุที่ไม่ได้ให้ซองนี้ก็เพราะว่าเห็นว่าเป็นนักการเมืองอะไรทำนองนี้แล้วมันยังไงก็ส่วนมากเขาไม่รับเว้ยเฮ้ยศิระมาก็ไม่รับคนอื่นมาก็ไม่รับเสรีพิสุทธิ์มานั้นก็ไม่ได้รับนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะรับหนุ่มกรรชัยรีบโอนให้พร้อมโพสต์เฟซบุ๊กทันควันกันเลยทีเดียวโอ้ยไม่ต้องถามนะถ้าเกิดเป็นตัวผมนี่จะต้องเอาหัวไปอยู่ที่ไหนคงจะต้องมุดใส่ปี๊บครับท่านชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวส่งผลให้หนุ่มกรรชัยนั้นเกิดเป็นพระกลางรายการนะครับมันกราบเรียนมากเหลือเกินไม่หยุดยั้งลีน่าจังก็อย่าไปกลัวอย่างเด็ดขาดโอ้โหแต่ว่าลีน่าจังนั่นเนี่ยออกมาบอกเนี่ยไอ้ประยุทธ์อย่างงู้นอย่างนี้ผมก็อยากจะให้ปองดองกันไว้นะปองดองกันไว้นะแล้วขยิบตาทำไมเมื่อกี้มันคันพอดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าตอนนี้เทพโพงามนั้นหายหัวไปไหนหลังจากที่ตัวโน่ว่ายน้ำก็ได้ออกมาซัดเนี่ยไอ้พวกขี้ช้าเนี่ยเก่งแต่วิจารณ์แล้วมันยังไงหนักหัวมึงเหรอไม่ใช่มันไม่มีบอกว่าไอ้พวกนี้ชีวิตจะแล้นแค้นนะครับท่านผู้ชมทำอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นหมายถึงตัวมันเองเปล่าวะก็ยังต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าเทพโพงามนั้นจะโผล่หัวกระบาลมาเมื่อไหร่หรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากสนใจปลากรอบเอ็ดเกล็ดขาวนี้นะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ติดต่อสั่งซื้อกันเข้ามาได้ลิงก์ไลน์ผมจะปักไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับท่านขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนนั้นก็ผมไม่อาจแน่ใจแต่ถ้าเกิดชอบนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม